ขอไม่ตอบขอไม่ตอบด้วยความรักบ่ายโมงแล้วอะคอรลบ่ายโมงแล้วอยไปเยทไดมาออนาได้วคับนี่อะไรแั ่อกไปอ่ได้้อครับ้มนะอะวันนี้เลือกทางยามดีชวนแฟนคลับทำบุญด้วยกันค่ะใช่ครับก่อนก่อนอื่นต้องต้องมารยาทงามขอบคุณทุกคนเพราะว่าแบบเราเราแบบเรามีความสุขมากคือวันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ก็พี่พี่ขาก็คิดมาเสนอมาแล้วว่าแบบว่าลอง มาแบบบ้านแบบบ้านราชาวดีไหมเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็แบบว่ามีเด็กที่มีปัญหาทางพิการทางสมองเนาะแล้วก็ร้อยละแปดสิบเนี่ยคือแบบว่าต้องติดเตียงบางคนแบบว่าออกมาไม่ได้เมื่อกี้อย่างที่เห็นไปขนาดไปในทานข้าวแล้วนะเป็นเป็น,เป,นเป็นอีกส่วนนะึงแต่ก็มีส่วนนึงที่ออกมาจากท้องไม่ได้ด้วยก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมีความสุขมากคือคือการทําบุญน่ทุกคนคืออย่างวันเนี้ยผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้คือมันแค่แบบมามอบความสุขให้เขาอะ ต่สิ่งที่ได้วันนี้คือนอกจากจอยอยเด a คือมันได้ความสุขได้รอยยิ้มที่เด็กๆเ,เห็นมาเพราะว่าวันนี้เห็นเมียกา็ซิมมาว่าคือน้องๆไม่ได้เจอใครมานานมากๆแล้วแลทุกคนดูแบบตื่นเต้นมากที่ได้เจอแล้วน้องน่ารักมากน้องไม่ได้น่ารักเดียวแฟนคลับน่ารักด้วย <Yeah. S 1> ชมเลยเนี่ย <Yeah. S 1> น,น,นักข่าวก็น่ารักดูดิอโอโหทักอื่นต้องกดไลค์กดรีให้หมดเลย กับกับความสุขของเรามันมีความมันเต็มเปี่ยมขนาดไหนก็ัอู๋วันนี้นี่ผมมาทำด้วยกันคือมันมีความสุขมากคือเอาจริงผมมีโอกาสได้ทําอะไรแบบนี้น้อยครั้งมากคือครั้งล่าสุดจำได้เลยไปกับครอบครัวแล้วไปแบบว่าเป็นเป็นฟิลแบบโรงบาลแต่ไม่เคยมาแบบเป็นแบบบ้านราชวิบ้านดึกอะไรเงี้ย<ม>ที่แบบว่ามาดูเด็กคือเรื่องความที่เ็กอ่ะมันกลายเป็นว่าจริงๆเราเราเราได้เห็นความหวังของน้องอ่ะคือถึงแม้ว่าบางคนจะพิการอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างวันนี้ที่เห็นพี่น้องคนหนึ่งได้แชมป์พาราลิมปิกได้มา12ลล้้้าาานนนนก็็ัฒทีี่่แวเเรไดหค่น้องได้ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนหลายๆคนรวมกันมันมาส่งมาถึงเราเลยการเป็นว่าเฮ่ยมันมีความสุขมันมีความสุขจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ได้ทําอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์อ่ะที่มันมีคนได้รับจริงๆอนะรู้ไหมครับมันเป็นการส่งต่อความสุขเนาะใช่กับแฟนๆก็แฮปปี้เหมือนกันนะครับวันนี้แฮปปี้ไหมคัเสียงอ่อยมากแค่กอ่อยมากคขับวันนี้แฮปปี้ไหมครับแฮปปี้ออ are you happy <Yeah. S 2> uh, y say have we have live Actually that to I โรชอบว่าจริงกิๆฉันี้มีอีกหลากหลายเลยนะต้องจักไปชคนแลวจะมีกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยใช่ครับตอนเย็นก็จะมีกิจกรรมกินหมูกระทะเจจอยคือเมื่อเกิดการที่เราชวนเริ่มชวนเล่นยๆว่าเฮ้ยจะปิดร้านหมูกระทะเลี้ยงนะแบบว่าคือเรารู้สึกว่าแฟนคลับที่มาตามเราอะไรอย่างเงี้ยเราจริงๆก็แบบ เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างสนิทสนมนะในส่วนของต้าอู่แล้วก็แฟนคลับบางทีเราแอบรู้สึกว่าเอ้แฟนคลับรู้ชีวิตเราดีกว่าเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเออใช่อันนี้ก็ามชมก่อนใช่แบบรู้เยอะกว่าเราอีกอะซึ่งเราก็เป็นอย่างไรจริงเพาชีวิตเราค่อยใช้ค่ายใช้ไปเรื่อยเรียกว่ารู้ใจรู้ใจเออแล้วก็แบบว่าเลยแบบอยากจะชวนมาจอยมากินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแบบเรายังชิวๆอ่ะเนาะปีนี้ก็เป็นหมูกระทะไปก็อาจจะจํากัดคนได้บ้างจํานวนหนึ่ง อะไรอย่างนี้เราก็แบบก็ขอบคุณด้วยทางร้านแล้วก็คุณทางแฟนคลับด้วยที่มาจะจอยกับต้าอู่วันนี้เดี๋ยววันนี้กิจกรรมตอนเย็นจัดเต็มจะเต็มแ,ตแน่นอนเนาะหุกระทะเต็มเตาเต็มเตานั้นฉันเอออะไรวะ <c oughs> หิวเคะ <c oughs> คนคนโอเคเรน่หิวแล้วเออยี <c oughs> ๆๆ่สิบหกปีเป้าหมายที่วางเอาไว้ครับก็จริงๆรู้สึกว่ายี่สิบหกปีปีนี้ปีที่สิบหกแล้วเนาะดีใจมากคือเราเรามองตัวเองย้อนกลับไปสามปีที่แล้วยังเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า การจากก้าวเข้ามาเริ่มในวงการเองเลยบบว่าได,ไ,ดได้ทำตามความฝันจนได้ชนะรายการอะไรนี้แล้วก็สอสปีมานี้ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆที่เป็นแรงผลักดันที่ทําให้ตห้าอู่เนาะทำทั้งผลงานเพลงทั้งซีรีส์ออกมาแล้วมันมีนม,ม,นมันมีความสุขแล้วก็มันมีมันมีปลายทางว่าอยากจะทําอะไรต่อแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่ยังเห็นโอกาสแล้วก็เห็นในความสามารถของต้าอูแล้วก็โปรดซึ่งในปีนี้นะครับก็ ปีนี้ก็เอาใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อนก็คือก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีไม่ต้องกลับบ้านเมษานะครับผมเตรียมกดอะไรกดต้าต้าอูอัพโรเจอกันแน่นอนอะไรก็ไม่รู้ตื่นเต้นตื่นเต้นเพื่อปูทางไปทางใหม่ว้าววู้ฝากอนนี้ทุกคนคือรู้หมดแล้ว ไม่รู้หรอกคืออะไรที่บางคนเขาชอบเราว่าอะไรที่ผมพูดมันจะไม่จริงออก็คือแล้วก็จริง,รงผมก็พูดจริงบ้างไม่จริงบ้างต <Okay. S 1> ลอดคือในปีนี้มีโปรเจกต์พิเศษนเแน่นอน,ใน,ในที่อาจรย์นิดิตตามกันน้องคือถ้าเอาแลนมากลางคือ <c oughs> แฟนเถิ่อนอะเ <c oughs> พราะอะไรน้อยจังไม่ใช่คือคือบอกอย่างนี้เลยแบบคือพอเราเห็นแพลนแล้วแบบไม่มีจังหวะให้หายใจเลยครับแต่มันสนุกมากมากคือปีที่แล้วเนี่ยอาจจะแบบว่าผลงานอาจจะ น้อยกับกันกับงานแต่ปีเนี้ยผลงานเยอะกับกันกับกับการกับผลงานเยอะกับกันกับอีเวนต์ไปเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิผลงานก็เยอะอีเวนต์ก็เยอะก็พูดกันไปเลยใช่เดี๋ยวรอดูแบบเฮ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่เสร็จเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ย่าไปแบบนี้เลยอย่าไปแบบ ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ้ยไม่ได้อัปเดตเลยคุณไม่ทันดใช่ถ้าอยากติดตามนะต้องติดตามไว้ทางวันคอนดิชันเลยเออออหวดเยไหมอ๋วันบันเทิงวันคอนดิชันติดตามได้เลยนะครับผมเนี่ยเยอะไปเยอะไปไปได้หมดเลยทั้งหมดนี้เลยนะฮะผมจะคอยเห็นรีทวิตและกดไลค์ถ้าผมไม่กดอันไหนห้ามกันนะเพราะว่าแบบว่าผมก็พยายาม ใครไม่กรนก็ทุ้มไปเรื่อยๆกกรจริงระย่าของวัีนีก็พเมือนัน้ง็ทุกปีเลยอย่างปีทีก็นแต่ปีนี้ก็มีใช่หมายถึงว่าใครให้นะฮะเป็นแฟนเป็นแฟนใครกนนให้เนาะีนก็ต้องขอบคุณขอบคุณด้วยนะครับคือเอาจริงแค่แค่วันนี้รู้สึกว่ามันเป็นของขวัญมันเป็นของขวัญที่คนท่านมีความสุขแล้ววันนี้ผมเห็นคนที่แบบว่ารักผมมานั่งข้างหน้าผมเลผมมีความสุขนะ มันแบบว่าได้มาทําอะไรแบบนี้ด้วยกันแล้วเดี๋ยวก็มันได้ทําอะไรไปด้วยกันแต่มันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอ่ะแค่รู้สึกว่าคือในความสุขของชีวิตผมมันแค่รู้สึกว่าไม่ได้ตัวคนเดียวมันก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างงเี้๋อตอนนี่ก็ไม่เป็นไรอ่ะตอนกี่โมงแล้วนะคือผมเป็นคนไม่ค่อยใส่รายการไม่ถอดไม่ถอดเลยเพราะเธอเป็นคนไม่ถอดยังไงยังไงซิงเกิขก่อนจินนี่ใครให้ รถหนักอันนี้ใครให้ที่นนี้ครับครับโหลดเราไม่มีเวลาให้โหลดหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันมันมันมีความมันมีความหมายผมบอกเขาไปว่าให้นาฬิกาพี่เนี่ยแสดงว่าเวลาของเราเป็นของพี่แล้วนะว้าวผมบอกผมบอกไปที้เลยว่ารู้ไหมว่าให้นาฬิกาเหมายความว่าอะไรเพราะว่า เขาก็บอกแหละว่าเออไม่ไม่เห็นที่แสนมฬิกาอะไราเ<ม>ไม่ได้จริงได้คุยกันก่อนว่าอยากจะได้ของขวัญชิ้นนี้ไม่ได้ของขวัญอะไรยังไงไม่คุยแต่โพะอะไรหลาอยอย่างอยู่ยังไงเช่นอะไงโอ๊ยคือ <c oughs> เขาเนี่ยเขาจะมาทำแบบเขาโทรมาตอนทันวานแล้วก็อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะอะไรอะไรก็ไม่รู้แล้วออแบบเราก็พอเดาได้ว<ม>่าก็มีอะไรก็มีอะไรแล้วเขาก็บอกว่าจัดวันที่เจ็ดเนาะอตื่นเต้นว่ะดูแลแล้วดูแลแล้วก็ชอบแบบว่าเอาของชอบแบบทาตัวมีพิรุษอ่ะ ออเพราะเราดูด้วยกันไงใช่ไหมเราดูด้วยกันใช่ไหมเราเห็นได้เราเห็นได้ยังไงตลกอันนี้ตลกอ่ะเราอ่ะเราขราฝันเวลาให้เราแป๊บนึงอยากอยากให้ไปขับเห็นก่อนดีกว่าอ่าเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีภาพบันทึกเอาไว้ดิตลกว่าเขาเล่นพวกเราก่อนเอาไว้ตกรอสองตกรมากเดี๋ยวก็ข้าหลังเขารู้ก็ดีกระซิบกระซิบก่อนผมไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินใช่ไหมครับ โอยไม่อ่ะพอเน้อพอน้อแล้วจก็ของฝันล้วคำอวยพรที่ออกรถคำอวยพรให้เราล่ะเออรักนะครับเป็นไงเขาบอกบอกว่าไงบ้างก็ปกติก็แบบว่าโตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมึงก็ทั่วไปใกล้แฮปปี้เบอร์เดย์พิมมานู่นนี่นั่นแบบว่า ปีที่แล้วอย่างรู้นอย่างงี้แบบว่าสามปีนี้เราเปลี่ยนกันไปเยอะเลยนะอ้าวมันเ็แบบว่ามีมากกว่านั้นมากกว่านั้นมีไหมไม่มีเอาง่ายๆมันเป็นมันเป็นประโยคประโยคที่แบบว่าเราเหมือนผมบอกพี่อะล่ะละ่ะ,<น>ะ,ะไม่ได้บอกฉันก็เออ ทุกคนมันเป็นเรื่องปกติขนาดเมื่อวานเฟิร์สเตอร์ยังบอกรักผมเลยเออนั่นเพื่อนไงอะไรนะฮะเขาบอกรักคือมปกติอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแล้วเรามีเนี่ยจะบอกเขอบคุณที่ให้ผมกอดเป็นนาฬิกาอะไรเด่นๆอะไรอย่างเงี้ยุณขอบคุณนะคือมันเหมาะมันเหมาะกับพี่มากเลยพี่ไม่เคยซื้อนาฬิกาเพราะพี่แบบไม่เคยอยากให้เวลาใครเอ้ยยกเว้นอีเวนต์ให้หมดได้เลยแต่ว่า แต่ว่าแบบว่าคือดีใจอ่ะคือมันมันเป็นของที่เราไม่มีจริงแล้วเขาสังเกตเกตได้ดีจริงแล้วก็คือแบบมันเป็นของที่เรารู้สึกว่าเออบางทีเราดูเราดูโทรศัพท์ก็ได้อะไรเงี้ยแต่การทปว่าเออใส่แล้วมันก็ดีไหมฮะดูดีไหมเออมันก็ดีกว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเออใส่แล้วนะอะไรเยก็ขอบคุณนะครับสำหรับของฝันใส่ใจชอบเาเตรียมเตรียมให้อะไเขาอะผมจองไปแล้วอุ้ย ว่าจองมันต้องยิ่งใหญ่มันต้องยิ่งใหญ่เหรอรถหนึ่งคันบ้านตรงนี้ดิไม่ใช่สปอยนะทุกคยกันก็อยากรู้เหมือนกันว่าจองไปแล้วทิปนะกินเจนะฮะเราไปกินเจบอกไม่ได้บอกไม่ได้แต่ว่ามันเป็นของที่ไม่มีในประเทศไทยโอยก็จะเป็นนหินมะแล้วก็ทะเลทรายเดี๋ยวเราดูละกันก็แต่ว่ามันจะเฮ้ยอย่าไปบอกเขานะทุกคน รู้ออฟโรลดนะออรู้อันแค่นี้อ,อ,อยู่ในติ๊กต็อกนะตอนนี้ใ่เห็นว่าวันนี้ที่อู๋เองก็ร่วมบริจาคน้องให้กับทีนี่ด้วยใช่ใชก็คือเราบริจาคไปนะฮะมูลค่า0 0 0 0บาทอบาทก็เป็นเงินจากแฟนคลับด้วยนะทุกคนอ่าเป็นการส่งทุนุนระหว่างต้าอู่กับแฟนคลับด้วย แล้วก็โอนเข้าไปเดี๋ยวนี้นะทุกคนการทําบุญเนี่ยมันง่ายมากนะผ่านระบบ e donation โอนปุ๊บเข้าสัมภาระปั๊บเขารู้เลยเขารู้เลยอนแรกไม่รู้พอเราทําบุญปุ๊บรู้เลยไอ้นี่แต่เราทาไม่อย่างให้ถูกต้องแล้มีของขวัญอะไรให้กเองซื้ออะไรให้ันของขวัญให้จนปีนี้จริงๆสิ่งที่ตั้งใจทําที่สุดคือการที่เราเป็นคนที่ดีขึ้นหมายถึงว่า คือปีนี้ผมผมรู้สึกว่าการออกกําลังกายของผมอ่ะมันค่อนข้างเวิร์กแล้ว,แล,วแล้วมันจริงแ้้วคือในปีก่นกอนๆเรารู้สึกว่าเราทำแหละเราเต็มที่แหละแต่ว่ามันมันไม่มันไม่สเตเบิล <c oughs> ผมอยากจะมอบร่างใหม่ให้ตัวเองเออก็ห้องน้ำอยู่ทางไหนครัห้องน้ำห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะ <c oughs> <c oughs> บอกว่าหุ่นอดีขึ้นหยุตเห็นเจดัดเลยนะคือจริงเหรอครับจริงจริงไหมเนี่ยห้องน้ำไม่ได้ไหนใช่มลพี่พี่พูดจริงนะเนี่ยเออก็คือมาโฟกัสในเรื่องของการหุ่นมากขึ้นใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยคือมันไม่ใช่แค่หุ่นดีมันคือสุขภาพดีด้วยคือปีที่แล้วยอมรับเลยว่าพอขึ้นคอนเสิร์ตร้านวันเนี่ยมันมีแบบมันเหนื่อยปีที่แล้วแบบว่าพอขึ้นคอนเสิร์ตร้านวันรู้สึกว่าอุ้ยทำไมเหนื่อยแล้ววะ เลยพูดประโยคเลว่าซื้อเขาให้แก่ปีนี้เลยรู้สึกว่าเผื่อมีคอนเสิร์ตอะไรแบบนั้นอีกจะได้ไม่เหนื่อยอ่าแต่ก็มุ่งจะก็ต้องทำแบบนี้ใช่คิดว่าจะจะตอบไปแล้วแล้วเริ่มเริ่มปิดแล้วหมายถึงว่าเริ่มชอบแล้วด้วยด้วยคำที่มันกลายเป็นว่ามันมันมีสังคมออกกําลังกายเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นอย่างในช่องวันพี่เฟิร์นนบพี่เฟิร์นนบนาะพี่ฟิล์มพี่เจด คือผมไม่เข้าใจว่าพี่เจจะเข้ามาทําไมเพราะว่าเขาหุ่นดีอยู่แล้วมันค่อนข้างจะกดดันโดยเทรนเนอร์นะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยต้องระบบจะคอยโดนหลอดประสาทตลอดตอนนี้เนี่ยพี่ฟิล์มเขาหุ่นดีแล้วนะต้องอูต้องเล่นทิ้งแล้วฟิวให้เราใช่ซึ่งเขาก็เอาผมไปขิงคนอื่นเหมือนกันซึ่งผมก็ต้องทําไม่ได้แบบนั้นและวจริงๆที่ผมสร้างห้องแชทไว้ด้วยนะ,ะเป็นแบบชิเขียนว่าห้องซ้อมเป็นควางใจให้แฟนคลับเพื่อใครอยากจะวิ่งไปด้วยกัน เดินก่อนก็ได้ฮะเดินวันละเก้าไม่ใช่เดิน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 คนละเก้านะเดินวันละเก้าอย่างน้อยเดินหน่อยม่คิดเลยเลยถามว่าตอนนี้กี่แผงครับตอนนี้เหรอตอนนี้เหรอฮะคือต้องรูปดูอะครับว่ามันมีกี่แผงคือมันเป็นรอนอย่างเงี้ยเลยฮะอ๋อมันนั้นไม่ใช่แผงหรออ๋อพุงฮะ ไม่แต่ว่าแต่ว่าบุญดีพี่จริงจริมเาจังมาก่นเขายนีที่จะมีงานกับคุณที่าหวังแล้วอเราลอยไว้วายชุดบันเกิดชุดนะตีมต่อเต่าติมต่อเต่าแต่ผมบอกเลยนะครับว่าคนนี้อดูใจสยงห์คนละบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาผมไม่คิดว่าแบบเอ้ยแต่งเป็นต้าอูแต่งเป็นตัวเองไม่มี คืออย่างน้อยอ่ะเันเต่าเลเวลเดียวใกล้ไปตัวตุ่นใกล้ใกล้ไปผมบอกเลยว่าต้องดูเออต้องไปแล้ววันนี้ไม่มานะเดี๋ยวรู้เลยผมแบบคือผมแบบพร้อมแบบพร้อมจะพรีเซนต์สุดเดี๋ยวเจอกันวันนี้หกโมงครึ่ง ก็ว,วันนี้ขอบคุณแฟนคับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มาด้วยนะครับแล้วก็คนที่ไม่ได้มานะส่งกําลังใจมานะครับก็ขอบคุณมากจริงนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในงานวันเกิดของผกต้าอูนะครับก็วันนี้ก็ได้มอบความสุขทางบ้านราชาวดีชายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราเองก็ได <Res> <toys> ้ความสุขและก็อยากเอาความสุขในหมอบมให้ทุกคนด้วยนะแล้วก็ขอบคุณที่รักและซัพพอร์ตมาตลอดนะครับผมเย็นนี้เดี๋ยวใครที่ได้ไปกินหมูกระทะเดี๋ยวไปเจอกันอีกนะครับไม่ได้เจอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะครับก็รับชมกันได้ด้วยจะเป็นบันเทิงหรือว่าสื่อต่างๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปเจอกันนะฮะบ๊ายบายไปดิเซอร์หนักกัน